ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีตอนเย็นๆหลังฝนตกนะครับ ที่นี่ฝนตกทุกวันเนาะเจอกันอีกแล้วกับ อีสานช่องอีสานบ้านข่อยนะครับอยากจะมีเกี่ยวกับพวกสาระ คือการดำรงชีวิตการอยู่กับชีวิตแบบบ้านๆหรือการทำการเกษตร สรุปแล้วก็คือทุกอย่างจะรวมไว้ในนี้เนาะ โอเค อันนี้จะมาพูดเรื่องจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับพวกหอยขมขออนุญาตนั่งนะครับ ในวงบ่อเนี่ยคือหอยขมผมทำ เมื่อก่อนจะทำทาง Facebook เนาะใน Facebook ให้ นานาดู ตอนนี้ก็ จะทำให้เป็นกิจลักษณะเนาะหอยขม หลายๆท่าน คงเคยเห็นเนาะหอยขมนี่คือหอยขม หอยขม อันนี้ผักพายใหญ่ ผักพายใหญ่เนี่ย คลิปต่อไปจะมาเฉลยนะครับว่าทำไมถึงปลูก เอาไว้ในวงบ่อหอยขมที่เลี้ยงในวงบ่อเนี่ยการทำวงบ่อนะครับมีวงบ่อเนี่ยก็คือ เมื่อเราได้วงบ่อมาใหม่ นะครับเมื่อได้วงบ่อมาใหม่เนี่ยก็คือ แช่น้ำแช่ต้นกล้วย แช่ด่าง ทับทิมนะครับแช่ด่างทับทิมแช่ด่างทับทิมทิ้งไว้ประมาณ1 เดือนนะครับ อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับการเลี้ยงหอยขมเนี่ยห้ามใจร้อนเด็ดขาดค่อยเป็นค่อยไปนะครับเมื่อทิ้งไว้1 เดือนแล้วก็ปล่อยน้ำออก ปล่อยน้ำที่แช่ไว้นะครับแล้วก็ต้นกล้วยออกแล้วก็ใส่น้ำเข้าไปใหม่ นะครับใส่น้ำเข้าไปใหม่นำดินนะครับในกรณีที่เลี้ยงมีดินนะครับ ก็นำดินจากที่ไหนก็ได้ที่ไม่มี เคมีหรือไม่มีสารกำจัดหญ้าอะไรประมาณเหมือนยาฆ่าหญ้าบริเวณใกล้เคียงก็ได้ครับอาศัยลงไปประมาณ5 เมตร5 เซนขอโทษนะครับ5 เซนประมาณ5 เซนถึง10 เซน แล้วก็นำน้ำมาใส่น้ำมาเติมนะครับแล้วก็ใส่ขี้วัวเข้าไปประมาณ2 กำมือแช่ไว้อีก20 วันนะครับจำไว้นะครับแช่ไว้อีก20 วัน พอแช่ไว้20 วันก็ปล่อยน้ำทิ้งแล้วก็นำน้ำเข้ามาใหม่และ ใส่ขี้วัวที่ เป็นขี้วัวแห้งนะครับอีก1 กำมือนะครับแล้วก็รอจนเขานอนแล้วก็ปล่อยไว้ในลักษณะนั้น ในช่วงนั้นนะครับในช่วงนั้นในกรณีในช่วงนั้นเนี่ยก็คือ นำผัก มาปลูกได้นะครับเป็นการเลี้ยงผักไปก่อนนะครับใช้เวลาอีกประมาณ15 วันถึงจะสามารถปล่อยหอยขมได้ นะครับ จะอยู่ประมาณนี้เนาะ เขาจะขึ้นตะไคร่ประมาณนี้ให้นานาดู ถ้าขึ้นตะไคร่อย่างเงี้ย โอกาสที่หอยจะรอดนะมีสูงนะครับถามว่าเลี้ยงแล้วมันมีการตายเกิดขึ้นไหมมีนะครับต้องเจอทุกท่านแต่ว่าที่ผมทำเนี่ยก็คือทำแบบ ง่ายๆนะครับทำแบบง่ายๆเลี้ยงไม่ให้ตายแล้วน้ำก็ไม่ต้องเปลี่ยน นะครับอันนี้3 เดือน3 เดือนนะบอกไว้ก่อนครับ3 เดือนเพราะว่าทดลองแล้วก็ ทำจริงๆนะครับ โอเคนะครับหอยขมนะเลี้ยงไม่ยากขอแค่เรา ใจเย็นๆค่อยๆเข้าใจอีกกรณีหนึ่งก็คือการ ใส่หอย การวางหอยลงไปในวงแต่ละวงบ่อแล้วแต่ความกว้าง มีความจำเป็นมากๆนะครับ มีความจำเป็นนะครับ ถ้าใส่เยอะไปเนี่ยน้ำก็จะเน่าเร็วนะครับ ถ้าใส่น้อยไปก็การเจริญเติบโตในบ่อ หรืออัตราส่วนที่จำนวนหอยเนี่ยก็จะช้านะครับทำความเข้าใจตรงนี้เนาะ เอาอย่างนี้หอยขมเนี่ยใช้เวลาเลี้ยงเนี่ยเท่าที่เลี้ยงแล้วก็ ศึกษาเขาเนี่ยก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณ 7-8 เดือนนะครับถึงจะสามารถจับขายได้ ในความเป็นจริงนะครับ 2-3 เดือนไม่ใช่นะครับ โอเคนะครับคลิปต่อไปเนี่ยจะมาบอก เกี่ยวกับเจ้าตัวนี้ว่าทำไมผมปลูกแล้วเนี่ย หอยมันถึงไม่ตาย ร่มไม่ต้องกางก็ได้นะครับ เราจะมาเฉลยกันโอเคเนาะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเกี่ยวเพจอีสาน ในช่องอีสานนะครับอีสานอีสานอีสานหรืออีสานนั่นแหละครับอีสานบ้านข่อยโอเคนะครับขอบคุณมากๆครับ